สวัสดีครับ เรามาตั้งค่าอื่นๆนะครับของโปรแกรมวัดผลออนไลน์นะครับ คุณครูล็อกอินเข้าด้วยแอดมินนะครับแอดมินโรงเรียน แล้วก็ไปที่งานทะเบียนและตั้งค่านะครับ ก็ปรากฏข้อมูลรายละเอียดต่างๆของโรงเรียน นะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับ ถ้าเราติดตั้งครั้งแรกนะครับ จะเป็นข้อมูลที่ผมสมมุติขึ้นมาให้ก่อนนะครับ ก็มีรายละเอียด ปรากฏให้เห็นนะครับ แค่นี้นะครับ ทีนี้ ผมก็ไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับ ไปตั้งค่า ข้างหน้านี่ก็คือกำหนดภาคเรียนนะครับ เมื่อติดตั้งครั้งแรกจะเป็น 1/66 อยู่แล้วนะครับ คุณครูก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมันก็เป็น 66 ทุกโรงเรียนนะครับ ยกเว้น โรงเรียนที่ใช้งานก่อนหน้านี้ ถ้ายังไม่ได้แก้ไข นะครับ ก็มาดำเนินการแก้ไขโดยการเปลี่ยนที่ตั้งค่านะครับกำหนดภาคเรียนเป็นปี 66 นะครับ เป็นภาคเรียนที่ 1 นะครับทับ2566 นะครับ เราไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมครับ เมนูด้านซ้ายมือนะครับ แล้วไปที่คำว่าตั้งค่าการใช้งานครับ ในส่วนของการตั้งค่าการใช้งานเนี่ย ก็จะเป็น คำนำหน้าของ ครูหรือว่าเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1-6 นะครับ อย่างที่บอกนะครับในการตั้งค่าของ ครูต่างชาตินะครับ ใส่ชื่อทับศัพท์ไปเลยนะครับ เพราะว่าเอกสารเนี่ยก็คือเด็กเด็กปกติ เด็กหมายความว่าคำว่าปกติหมายถึงว่าเรียนหลักสูตรปกติ แต่ว่ามีครูชาวต่างชาติเข้ามาสอนก็ให้เขา ทับศัพท์ชื่อนะครับ โดยไม่ต้องแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ก็ใส่เป็น Mister Mrs. Miss อะไรไปได้เลยนะครับ หรือว่าเป็นพระหรือว่าเป็นว่าที่ร้อยตรี หรือว่าเป็น ว่าที่ร้อยตรีหญิงนะครับ ก็ดำเนินการเพิ่มนะครับ คำนำหน้านะครับได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือตัวที่ใช้ อันนี้ก็คือคำนำหน้าเต็มนะครับ ตัวต่อไปนะครับคำนำหน้าของนักเรียนนะครับ ถ้ามีอย่างอื่นยกเว้นจะเป็นเด็กหญิงเด็กชายนะครับ ก็ มีนายนางนางสาวนะครับ มีคำว่าสามเณรนะครับ อย่างอื่นก็คงจะไม่มีอะไรก็ระบุเพศนะครับ ตัว M เนี่ยก็คือเพศชาย ตัว F ก็คือเพศหญิงนะครับ ตัวนี้ก็ไว้สำหรับในการแยกเพศในกรณีที่ประมวลผล ระบบงานต่างๆ ที่แยกเพศชายเพศหญิง หรือแม้กระทั่งตัวงานทะเบียนเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าของข้อมูลนักเรียน ข้อมูลตัวต่อไปครับ เป็นชื่อเรียกของกิจกรรมชมรมหรือโฮมรูมนะครับคำว่ากิจกรรมโฮมรูมเนี่ยคำนำหน้าเนี่ย ตัวนี้เอาไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ก่อน ตัวต่อไปนะครับเป็นการโรงเรียนไหนที่ใช้การวัดผลประถมศึกษา มันจะมี2แบบนะครับแบบที่1คือการวัดแบบภาคเรียนที่1 50ภาคเรียนที่2 50นะครับ แล้วแบบที่2ก็เป็นแบบ100 100รวมกันแล้วก็หารด้วย2นะครับก็จะกลายเป็น200หาร2นั่นเองนะครับ ก็คลิกเข้าไป ปันปีอยู่แล้วปี 2566 นะครับ ก็ภาคเรียนนี้เราจะกำหนดเป็น ภาคเรียนละ100แล้วก็หาร2นะครับถ้าคุณครู วัดผลประเมินผลอย่างไรนะครับก็แก้ไขให้ถูกต้องนะครับก็จะกลายเป็น อันนี้สมมุติเป็น50ก็คือภาคเรียนที่1 50ภาคเรียนที่2 50รวมกันเป็น100แล้วก็ตัดเป็นเกรด หรือจะแก้ไขเป็นภาคเรียนที่1นะครับ50ภาคเรียนที่2เอ้ยโทษทีภาคเรียนที่1 100ภาคเรียนที่2 100รวมกันก็คือ200แต่หาร2ก็ตัดเป็นเกรด มีความหมายต่างกันนะครับก็คือว่า ถ้าเราเลือกเป็น50 50นะครับ ภาคเรียนที่1เนี่ย เวลาแสดงผลเป็นปพ6หรือปรากฏออกมาเนี่ย จะไม่มีเกรดก็จะมีแค่คะแนนนะครับก็คือคะแนนเก็บกับคะแนนสอบ แต่ว่าในส่วนของ100 100นะครับ มันจะสมมุติเกรดของภาคเรียนที่1ด้วย สมมติว่าเด็กนักเรียนได้เท่าไหร่นะครับตั้งแต่เกรด1 1.5 2 2.5 3 3.5 แล้วก็เกรด4เนี่ยมันจะสมมุติเป็นเกรดออกมาได้เลยนะครับสมมุติเป็นเกรดเฉยๆแต่จะไม่ตัดสิน มันก็จะเอาไปรวมกันกับภาคเรียนที่2แล้วก็ตัดสินใหม่อีกรอบนึงนะครับอันนี้คือยกตัวอย่างนะครับก็มี2แบบ2วิธีเฉพาะ ประถมเท่านั้น ส่วนมัธยมจะมีความเป็นอิสระของภาคเรียนก็คือภาคเรียนที่1ก็ตัดสิน100ภาคเรียนที่2ก็ตัดสิน100นะครับ ในส่วนของอนุบาลก็เช่นเดียวกันคือชื่อวิชาเหมือนกันนะครับชื่อวิชาเหมือนกันแต่ตัดสินภาคเรียนใครภาคเรียนมันไม่ได้เกี่ยวกัน มัธยม ก็คือชื่อวิชาคนละ ชื่อวิชาทั้งภาคเรียนที่1และภาคเรียนที่2คนละชื่อกันนะครับ แยกการตัดสินเป็นภาคเรียน นะครับอันนี้คือการยกตัวอย่างแต่ประถม ก็อย่างที่บอกครับชื่อวิชาเดียว ตัดสินเป็นไปเป็นตลอดทั้งปีการศึกษานะครับ ตัวต่อไปนะครับ เรื่องของชื่อเอกสารนะครับ ชื่อเอกสารเนี่ยจะอยู่ในส่วนของปภนะครับปภเนี่ย ถ้าเป็น สังกัดสพฐ นะครับ หรือสังกัดเอกชนนะครับหรือสังกัดกทมเนี่ยจะใช้คำว่าปภนะครับแล้วก็บันทึกได้เลยยกเว้นว่าเทศบาลนะครับในกลุ่มของเทศบาลใช้คำว่าปถนะครับ คุณครูก็มาแก้ไขตรงนี้นะครับให้เป็นปถแต่บางโรงเรียนก็ใช้คำว่าปภเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้ต่างกัน แต่ว่าตัวนี้อยากจะออกเอกสารให้เป็นปภหรือปถก็ได้นะครับ โอเค ก็ไปทางค่าอื่นๆนะครับ แผนการเรียนนะครับ ในที่นี้นะครับหลายโรงเรียนเนี่ยมีแผนการเรียนปกติ มีแผนการเรียนพิเศษเรียนร่วม นะครับ แผนภาษาอังกฤษแผนภาษาจีนแผนภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ แผนที่1กับแผนที่2เนี่ยแก้ไขไม่ได้ แผนที่3 4 5เนี่ยแก้ไขได้หรือเพิ่มได้นะครับ ก็เพิ่มในช่องนี้เป็นแผนการเรียน นะครับ มีหลายโรงเรียนนะครับเขาจะคิดแบบนี้ ในหนึ่งโรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ณปัจจุบันเนี่ยก็จะมีห้องเรียนปกติ กับเด็กพิเศษเรียนร่วมเด็กพิเศษเรียนร่วมเนี่ยบางทีก็มาเรียนกับปกติบางทีก็ไปเรียนตามห้องของการศึกษาพิเศษ นะครับ วิธีการจัดทำเนี่ย เด็กนักเรียนปกติจะใช้ชื่อว่าห้อง1นะครับ ก็คือห้อง1/1แบบนี้นะครับ ส่วน ภาคเรียนห้องที่2เนี่ยก็จะเป็นห้องพิเศษเรียนร่วม นะครับห้องพิเศษเรียนร่วมนั่นเอง นะครับอันนี้คือเป็นการยกตัวอย่างนะครับก็จะเป็นทับ1กับทับ2ทับ2ก็จะเป็นห้องพิเศษห้องปกติก็จะเป็นห้อง ปกตินะครับ หรืออาจจะมีแผนการเรียนประเภทอื่นเป็นห้อง EP นะครับก็อาจจะใช้ชื่อเป็นห้องที่3ก็จะเป็น ทับ1อาจจะเป็น EP ปกติก็จะเป็นทับ2ทับ3ทับ4ก็จะเป็นห้องปกติทับ5ก็จะเป็นห้องพิเศษ นะครับ เอาเด็กพิเศษทั้งหมดไปอยู่ในห้องใหม่นั่นก็คือห้องที่5อันนี้คือการยกตัวอย่างนะครับอันนี้คือแผน เดี๋ยววิธีการใช้งานเดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนรูปแบบของปพ6นะครับ มันจะมีแบบที่1แบบที่2แบบที่3แบบที่4ตรงนี้เดี๋ยวจะอธิบายอีกรอบหนึ่งบางโรงเรียนใช้อีกแบบหนึ่งบางที่ใช้อีกแบบหนึ่งคือตัวนี้เราออกแบบมาเพื่อให้ใช้กับ บางโรงเรียนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมให้ว่าแบบที่1หน้าตาเป็นแบบไหนแบบที่2หน้าตาเป็นแบบไหน นะครับบางโรงเรียนใช้ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้ามีการตั้งค่าประเภทอื่นเดี๋ยวจะมาบอกเรื่อยๆนะครับ ต่อตัวต่อไปนะครับเป็นข้อมูลย้อนหลังข้อมูลย้อนหลังเนี่ยก็คือการใช้กับเราเป็นปีนี้เป็นปีที่1ใช่ไหมครับปีถัดไปก็จะเป็นปีที่2แต่เราใช้ทำงานในปีที่2นะครับก็ปี 2567 แต่เราจะย้อนกลับไปอยู่ที่ 2566 ก็มาเปลี่ยนตรงนี้ หรือใครที่ใช้ของภาคเรียนปี 65 แล้วนะครับ ต้องการไปดูข้อมูลย้อนหลังก็มาที่ภาคเรียนที่ 1 ปี 65 นะครับ แล้วทำการบันทึกนะครับ ระบบมันก็เปลี่ยนสีไปนะครับ ก็ไม่มีข้อมูลนะครับ เนื่องจากว่าข้อมูลของปีก่อนหน้านี้ไม่มี นะครับ รายละเอียดต่างๆ ก็ไม่ปรากฏ นะครับ แต่ถ้ามีอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะดูได้ปริ้นได้ อันนี้คือดูย้อนหลัง นะครับของโรงเรียนที่ใช้ปี 65 ถ้าเป็นคุณครูใช้กับเราต่อนะครับ ระบบก็ดูย้อนหลังได้นะครับ แต่ดูย้อนหลังได้เฉพาะแอดมินนะครับ ดูได้เฉพาะแอดมินจะไม่สามารถดูของคนอื่น แก้ไขไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า ระบบเนี้ย ป้องกันการมาปรับปรุงข้อมูลต่างๆ ถ้าในกรณีเราเอากลับไปใช้แล้วเราอนุมัติแล้วเราก็จะไม่ให้แก้ไขนะครับ ถ้าเราต้องการย้อนกลับมาคืน คุณครูก็ทำการกดตรงภาคเรียนนะครับ ระบบมันจะเป็นภาคเรียนปัจจุบันนะครับ ก็กลับมาเป็นปกติ กลับมาเป็นหน้าปกติก็คือภาคเรียน 2566 นะครับ ไปตั้งค่าเหมือนเดิมครับ ไปในส่วนของตั้งค่าการใช้งานนะครับ ถ้ามีการตั้งค่าประเภทอื่นนะครับ ก็ระบบก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้ แล้วก็ทำการแก้ไขให้นะครับ มีเงื่อนไขต่างๆ ก็จะมาปรากฏที่ตรงนี้ นะครับ อันนี้คือวิธีการตั้งค่าต่างๆของ แอดมินนะครับ ส่วนของการตั้งค่าอีกส่วนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการตั้งค่าของการชำระเงิน ตั้งค่าของการจัดการฐานข้อมูลนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้ นะครับ อันนี้คือเป็นส่วนของแอดมินสคูล นะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งค่าแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ